The Osage, they have the worst land possible. But they outsmarted everybody. The land had oil on it. Black gold. Money flows freely here now.
I do love that money, sir.
ผู้ชมครับนี่คือขยับแว่น Talk ครับ ล่าสุดมีหนังเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก และตอนนี้ฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับ ใครที่เป็นแฟนของมาร์ติน สกอร์เซซีเจ้าของรางวัลออสการ์และเป็นผู้กำกับที่มีชีวประวัติในการทำงานแบบละเอียดวิธีการเล่าเรื่องของเขาไม่ธรรมดาครับ เขามีผลงานลำดับที่ 29 ที่กำลังฉายอยู่ในโรงตอนนี้นั่นคือ Killers of the Flower Moon นะครับหนังเรื่องนี้มีสถิติใหม่สำหรับเขานะครับเป็นหนังที่มีความยาวที่สุดในชีวิตการทำหนังของเขานั่นก็คือ 3 ชั่วโมง 26 นาที ภาพยนตร์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายที่มีชื่อว่า Killers of the Flower Moon: The Osage Murders and the Birth of the FBI ประพันธ์โดยนักเขียนคนนี้ครับเขามีชื่อว่าเดวิดแกรนนั่นเองครับ เป็นเรื่องราวของการวางแผนโดยการให้หลานชายตัวเองนั้น แฝงตัวเข้าไปแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งในชนโอเซจเพื่อเคลือบแฝงและก่อคดีฆาตกรรมสมคบคิด และในเวลาเดียวกันจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือต้องการสิทธิในที่ดินนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นเช่นไรวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจที่ทีมงานนั้นขยันมาฝากกันนะครับ กับเรื่องราวดังนี้ครับ
Whose land is this?
My land.
Killers of the Flower Moon มีพื้นหลังเรื่องราวของประวัติศาสตร์อันแสนเจ็บปวดของชาวอเมริกันอินเดียน ชนเผ่าโอเซจที่พวกเขาถูกขับไล่มาจากแผ่นดินบ้านเกิดเริ่มแรกของพวกเขา และในที่สุดพวกเขาก็ถูกรัฐบาลอเมริกันส่งให้ไปปักหลักในพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่เขตแดนของอินเดียนแดง ที่แย่ไปกว่านั้นในช่วงเวลาของสิ่งที่เรียกว่ายุคแห่งความหวาดกลัวในช่วงต้นทศวรรษ 1920 ชาวโอเซจหลายสิบคนโดนฆ่าในสภาพแวดล้อมที่ยังเป็นปริศนา ซึ่งรวมถึงการวางยาพิษให้ตายอย่างช้าๆ เพื่อให้สิทธิ์ในที่ดินที่ทำกำไรมหาศาลของพวกเขา ซึ่งรวมถึงส่วนแบ่งสิทธิ์ในน้ำมัน สามารถตกไปเป็นของผู้บุกรุกผิวขาวที่แต่งงานกับครอบครัวเหล่านี้เพื่อมีจุดประสงค์ที่แอบแฝงในปี 1923 FBI ได้เริ่มทำการสืบสวนตามความเรียกร้องของชาวเผ่าโอเซจซึ่งกลายมาเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมแรกๆของหน่วยงานนี้ที่มาร์ติน สกอร์เซซีไม่เลือกที่จะเล่าเรื่องนี้โดยตรง แต่เขาเลือกที่จะเล่าผ่านตัวละครที่ดูจะมีความสำคัญน้อยในคดีที่ใหญ่โตนี้ นั่นคือเออร์เนสต์ เบิร์กฮาร์ตเขาคือหนึ่งในบุคคลที่อยู่ในแฟ้มการตัดสินของคดีนี้ และเป็นตัวละครที่พาเราไปสำรวจโลกทั้งสองของคนขาว และชาวอเมริกันอินเดียนในทุกแง่มุม
Shomikasi. That's how you are.
I don't know what you said, but it must have been Indian for handsome devil.
<laughs>
ก่อนที่มาร์ตินและเลโอนาร์โดจะทำการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ เขาเดินทางไปยังเขตอนุรักษ์โอเซจในฤดูใบไม้ผลิปี 2019 เพื่อค้นคว้าข้อมูลและแจ้งถึงวิธีการถ่ายทำด้วยตัวเองกับหัวหน้าชนเผ่าเจฟฟรีย์สแตนดิงแบร์เพื่อทราบถึงสิ่งที่คนในชนเผ่ากังวล พวกเขากลัวว่าหนังจะนำเสนอให้ชนเผ่าโอเซจนั้นเป็นเพียงกองศพที่นอนนิ่ง ๆ แต่สกอร์เซซีได้อธิบายถึงขั้นตอนการนำเสนอและปรึกษาร่วมกันจนท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาได้น้อมรับเอาทั้งวัฒนธรรม พิธีกรรม และภาษาของชนเผ่าเข้าไปในภาพยนตร์ รวมไปถึงยังยกกองถ่ายไปถ่ายทำถึงเขตอนุรักษ์โอเซจคัดเลือกนักแสดงกว่า 44 บทบาท เป็นคนในชนเผ่าโอเซจมาแสดงด้วย ในเรื่องนี้มาร์ติน สกอร์เซซีต้องเล่าเรื่องราวในแง่มุมของดราม่าการทรยศหักหลัง ไม่ใช่การนำเรื่องราวอันละเอียดอ่อนว่า FBI หรือคนผิวขาวหรือฮีโร่ของเรื่อง เขาจึงได้หยิบเอาบุคคลที่ให้การเป็นพยานในคดีอย่างเออร์เนสต์ เบิร์คฮาร์ตและมอลลี่ เออร์เนสต์ภรรยาผู้เคราะห์ร้ายมาเป็นตัวละครในการดำเนินเรื่องราว
I was sent down from Washington, D.C. to see about these murders.
See, what about 'em?
See who's doing it.
นี่เป็นผลงานเรื่องที่ 6 ที่มาร์ตินและเลโอนาร์โด ดิแคปริโอได้ร่วมงานกัน เรื่องนี้ผู้รับบทเป็นเออร์เนสต์ บัคฮาร์ตได้เล่าว่าเออร์เนสต์เขาหลอมรวมตัวเองเข้าไปในวัฒนธรรมของชนเผ่าโอเซจและกลายมาเป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีครับ นอกจากนี้เขายังดำดิ่งเข้าไปกับตัวละครโดยการพูดคุยกับลูกหลานและญาติของตัวละครของเขาจริงๆ จึงทำให้พบว่าการแสดงเป็นเบิร์คฮาร์ตนั้นมีความซับซ้อนและขัดแย้งกันที่สุดตั้งแต่เขาเคยแสดงมา เพราะตัวละครนี้ตกไปเป็นเหยื่อให้ลุงของเขาใช้หลอกล่อมอลลี่ หลังจากเขาได้เข้ามามีส่วนในแผนสมคบคิด เขายังรู้สึกว่าความรักของเขาที่มีต่อมอลลี่นั้นเป็นรักแท้
I need you here.
I am right here.
ลิลลี่ แกลดสโตนรับบทเป็นมอลลี่ เธอคือนักแสดงหญิงชาวอินเดียนแดงที่ฝากผลงานเลื่องชื่อในบทของเจมี่ ชาวไร่จากภาพยนตร์เรื่อง Certain Woman เธอได้ให้ไอเดียต่างๆ มากมายกับมาร์ตินและเลโอนาร์โด จึงทำให้เรื่องนี้เราได้เห็นการแสดงที่สะท้อนออกมาในหลายแง่มุม และทำให้ทุกครั้งที่ตัวละครมอลลี่เมื่อเธอแสดงบทที่เงียบ มันเป็นบทที่แสดงแสนยานุภาพแห่งพลังมากกว่าในซีนที่เธอต้องพูดออกมาด้วยซ้ำไป
You've got to take back control of your home.
โรเบิร์ต เดนิโรได้กลับมาร่วมงานกับมาร์ตินเป็นครั้งที่ 10 ในบทบาทของวิลเลียม คิงเฮล เพราะภาพยนตร์เรื่องแรก This Boy's Life ที่เคยแสดงกับดิแคปริโอนั้นเป็นบทพ่อเลี้ยงที่ทำร้ายลูกเลี้ยงไม่ต่างจากเฮล ซึ่งไม่มีใครเหมาะที่จะเล่นบทนี้ดีเท่ากับโรเบิร์ต เดนิโรแล้ว มาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์ที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่ต้องใช้เวลากว่าศตวรรษจึงจะเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกอย่าง Killers of the Flower Moon ฉายแล้วนะครับในโรงภาพยนตร์วันนี้
You know they don't happen anymore.
เนื่องด้วยข้อจำกัดของความยาวภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่สื่อมวลชนและผู้ชมที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ต่างออกมาบอกว่า 3 ชั่วโมง 26 นาทีของหนังเรื่องนี้ออกมาเหมือนกับรถไฟที่นั่งไปแล้วรู้สึกเพลิน เพราะเขาบอกว่าทุกเม็ดทุกรายละเอียดของแก่นสารของหนังเรื่องนี้เป็นสิ่งที่น่าชวนติดตามมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของลีโอนาร์โด ดิคาปริโอหรือแม้แต่วิธีการเล่าเรื่องวิธีการถ่ายทำภาพ มันเป็นการทำให้หนังไม่รู้สึกเลยว่ามันมีความยาว 3 ชั่วโมง 26 นาที ใครที่ชอบผลงานของลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ โรเบิร์ต เดนิโรพร้อมทั้งผู้กำกับมาร์ติน สกอร์เซซีอย่าลืมไปลิ้มรสภาพยนตร์เรื่อง Killers of the Flower Moon นะครับ ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็แบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก เพราะทีมงานนั้นจะได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้าน พบกันใหม่คลิปหน้าขยับแว่น Talk ครับ